สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆลุงป้าน้าอานะครับเพื่อนสมาชิกทางเพจและ Facebook นะครับผม อ่ะยังไงสำหรับคนที่ชอบสูตรคำนวณนะครับหวยฟรีนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำแนวทางนะครับผม อ่าสูตรแนวทางนะครับจับชนนะครับสองตัวสูตรบนล่างนะครับผมอ่ะ หวยฟรีนะครับมาบนมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม อ่ะเลขทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกหางนะครับผมที่ผมจะจับให้นะครับจะมาบนหรือมาล่างเรามาดูกันหรือจะชนนะครับถ้าจับชนอย่างนี้สามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเจ็ดกับแปดนะครับผมวิ่ง วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับผมอ่ะจะออกเจ็ดแปดสองนะครับอ่ะ มาดูว่างวดนี้จะออกตัวไหนนะครับจะวิ่งชนตัวไหนนะครับ หรือจะไม่ชนนะครับอ่ะเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะบวกให้นะครับผม อ่ะอย่างงวดนี้นะครับผมผมทำไว้ให้นะครับ จะมีชนตัวไหนนะครับผม อันนี้มัน เก้าหนึ่งนะครับงวดนั้นที่ผมให้ไปนะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ส่วนงวดนี้ เป็นหนึ่งสองนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะ ผมจะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมอ่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมอ่ะสูตรแนวทางหวยฟรีนะครับอ่ะไม่ได้บังคับนะครับผมอ่ะดูนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมอ่ะถ้าไม่ชอบก็ปัดผ่านไปนะครับผมถ้าชอบก็เอานะครับผม อ่ะโดยสามนะครับ สามบวกสอง สองครั้งนะครับได้เจ็ดนะครับผมอ่ะ สามบวกสอง สองครั้งได้เจ็ดบวกศูนย์ สองครั้ง อ่ะศูนย์ ศูนย์ไม่มีค่าไม่ต้องบวกครับมาบวกหกนะครับผมอ่ะศูนย์ไม่มีค่า อ่าเจ็ดบวกหกนะครับเจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับสิบสามบวกสองคงที่นะครับผมได้ได้เท่าไหร่ครับสิบห้านะครับผม อ่ะใส่ห้าลงไปห้าบวกหนึ่ง เป็นหกนะครับผมอ่ะ ส่วนสูตรนี้นะครับผมอ่ะ สามบวกสองนะครับผมสามบวกสอง สามบวกสองได้ห้านะครับผมห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับผมหกบวกสิบแปดนะครับผมหกบวกบวกบวกกันสามครั้งได้สิบแปดนะครับแล้วเอามาบวกหกนะครับ จะได้ยี่สิบสี่นะครับผมฮะยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้านะครับผมใส่ห้าลงไปนะครับผม ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับอ่ะ มีชนกันแล้วนะครับผมอ่ะชนกันแล้วนะครับงวดนี้วันที่หนึ่งตุลานะครับผมอ่ะจะมีชนเหมือนงวดนี้นะครับผมเจ็ดแปดสองนะครับ อ่ะเจ็ดกับแปดนะครับชนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะครับผม ชน ห้ากับหกนะครับผม ชนห้ากับหก จะมาหรือเปล่านะครับผมจะมาห้าไหมหรือจะมาหกนะครับผมอ่ะ จะมาห้าหรือมาหกนะครับผมอ่ะ เรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะจับไว้สี่ตัวนะครับจับให้สี่ตัวนะครับจับไว้นะครับ จะชนนะครับสามารถวิ่งได้นะครับผมไม่วิ่งห้าก็หกนะครับบนนะครับผม อ่ะบนล่างได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะจดจับไว้ให้นะครับผม ห้าห้านะครับผม แล้วก็ห้าหกนะครับผม มันมีอยู่สองตัวนะครับแล้วก็ หก หกห้าแล้วก็หกหก นะครับอ่ะ ดูว่ามันจะออก อะไรนะครับผมอ่ะ วันที่เท่าไหร่ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับสองพันยี่สิบสามนะครับผมอ่ะ นี่คือ สูตรหวยชนนะครับจับชนนะครับผม งวดนี้จะมาทั้งสองตัวไหมห้ากับหกหรือจะมาหกตัวเดียวนะครับผมอ่ะมั่นใจนะครับถ้าใครมั่นใจก็ โอเคนะครับ ถ้าว่ามาหกก็วิ่งหกบนได้นะครับผมถ้าว่ามาห้าก็วิ่งห้าบนนะครับอันนี้ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมอ่ะดูเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับนะครับอ่ะ ยังไงก็ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมฮะชอบก็เอาไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับผม ขอบคุณครับ